ควายอะไรสัตว์มึงรู้จักเปล่าฮะ Domies สิทธิ์รับป่านมอ่ะโถ เดี๋ยวกูเจอนะว่ามึงอยู่ไหนอ่ะหาเลยมึง อุ้ยเสียงมันมีเสียงดุ้งเลยใครตามกูมาปะวะ เอ้ยจะเจอแล้วจริงไงเจอแล้วอ่าฮ่าฮ่าฮ่า reload แป๊บอ่ะ เดี๋ยวกูเจอ เอ้ย ไอ้เหี้ย ขี้กู หลับเลย จางกากมีมีมาเยอะเย้ย เออสองแล้วมันใช้ฟาร์มัสด้วย โอ้ยเนี่ยเนี่ยเข้ามาเฉือนไอ้อาร์มไอ้ไอ้เวนเอ้ยต้องใช้เทคนิคพิเศษหน่อยเออ ไอ้พวกนี้อะไรอะไรเออไอ้ มันกากข้างหลัง headshot กูอีก มึงสามแต้มนะไอ้อาร์มอาจเราอาจจะแบบว่าสามแต้มนี้อาจจะแบบว่า ปล่อยไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าลืมสิเรา Domies สิทธิ์ร้านป่านม ผมนี่ขึ้นมาเลย เอ๊ะนี่ไงเห็นเห็นเห็นหลังไวๆ เออเรียบร้อยหนึ่งแต้มฮ่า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 ไอ้ควายเอ้ย มึงไม่รู้จักว่ามีวงมาเวง มาโถเอ้ยจะกูนี่ระดับสายซุ่มมาโถ เออต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะฮะคนที่เราจะไปเล่นด้วยคืออาร์มี่มายุนะหรือ Armmer-TV นั่นเองมาแล้วเอ้ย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 มันเล่นกูแล้วเอ๊ะเลขสามเลขสามแล้วเออเจอเจอปืนโคเออ เออเออเอ้ยมันเอาบังตอมาเล่น โอ้ยหลับเลยไอ้สองนมก่อนนมใหญ่เหมือนกันเนี่ยมางงมางออีก เออ ใจเย็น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 สี่ต่อหนึ่งแต้มอีกยาวไกลเอ้ยเอ้ยใครแป๊บ อุ้ยไป โอ้ตายท่าอนาถอีก อย่ากูเห็นนี่มันอยู่นี่มึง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 เอื้อโอ้โห อ๋อมึงเล่นมีดใช่ไหมได้ได้อ่ะมึงได้ได้ หกต่อหนึ่งแล้วจังกะเออเออมาเอ้ยไงนี่ไงมึงต้องเจอสายเฉือน เฉือนหน่อยกูหมั่นไส้มึงมานานแล้ว แอม อยู่เปล่า อยู่ไหนเอ้ย นี่ไงเจอแล้วคว้ามไปก่อน ปาโดนไม่โดนก็ไม่รู้ มันยังโดนยังโดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ตายแบบโอเคพอรับได้พอรับได้โอเค อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันทำกูลั่นเอาแล้วเอาแล้วต้องเราต้องเดินวนต้องเดินวน อืม เดี๋ยวมึงเจอวิธีการสับอาวุธอย่างไวนี่มึงโจนี่ต้องสลัดสเต็ปเทพ เออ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 โอ้ยอืมเอาใช้ปืนโค้ดไพตันด้วยโอ้โหเจ็บเลยฝีมือมันนี่แบบว่าเออ ไวครับไว ถือว่าเราต้องประมาทไม่ได้เลยทีเดียวเออนี่ไงเออเออเออยังไงเออเอ้ยเอ้ย ใจเย็นไปอีก อย่างอย่างเนี่ยมีมาเด้าอีกไอไอไอหืนไอยอนแน่เน็ตระเบิดระเบิดเอ้ยเอ้ยกูไม่พอเฮเมโปรเทคชั่นอีก เลขสี่นี่หว่าเออระเบิดมึงอยู่ไหนให้ไอสัตว์ อ่ะมึงคำกูมีน้ำหูมาหลายรอบแล้วฝั่งไหนวะ ตรงห้องขังก่อนเอากว้างไปก่อนคว้างไปก่อน คว้างไปก่อน เวิร์ดเวิร์ด นี่ก็เจอแล้วอืมเอื้อเรียบร้อย หลับเลย เฮ้ยสบายสบายวันนี้ มันมาบุกถึงที่นี่มันแสดงว่าถือว่าหยามเกียรติเรามากก็ต้องพยายามบุกไปที่ฝั่งนั้นบ้างนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นดินแดนแบบ western นิดๆนะฮะ เดินไป หาที่ซ่อนก่อน หมอหมออ๋อฮะอยู่ไหนอันนี้เขาเขตแดงแล้วมันคงไม่นึกหรอกว่าเราเข้ามาเขตแดง เอ๊ะมันตามกูมาปะวะ ไม่มีโอเคดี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  <laughs> ร้ายพวกเองก็สวยเหมือนกันนี่หว่ามาเถอะ ดินแดนแห่งเนี้ย <laughs> ข้าจะเป็นคนครองไอ้มันมาแล้ว ไอ้ระเบิดใช้ไปนี่หว่าคุณโค้ดพร้อมพร้อม มันคงไม่นึกว่าเราดักข้างหลังอุ้ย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 มันดักข้างหลังกูต่างหาก เรียบร้อย headshot หลับเลยหลับเลย headshot headshot หลับ <laughs> แกล้งมันหน่อย ไอ้หอยมึงด่ากูไอ้หอยเหรอโอ้โหกูเป็นคนเว้ยกูไม่ใช่หอย ให้มันรู้กันไปให้มันรู้กันไปว่าใครมันแน่กว่ากัน สิบเอ็ดต่อสี่แต้มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หากันต่อไปอุ้ยเฮ้ยไม่ protection มันใครดักเอ้ยโอ้ยเล็กเล็กระเบิดระเบิดเอาระเบิดก่อนควางสลักแล้วก็ เอ้ยมันมายังบุ้มอุ้ยโดนโดนถือว่าโดน เออเรียบร้อยเรียบร้อย double kill แล้ว สองแล้วสองแล้วพลาดแล้วมึงพลาดแล้วมึง ไอ้สัตว์เล่นกับใครไม่เล่นเขาเรียกว่าเจ็บแล้วจำเว้ยเฮ้อ แต้มต่อไปเอาอาจจะตายก็ได้ เอ้ยกลับก่อนดีกว่า sniper เราไม่มี แอะแห่แอะแห่ระเบิดก็หมดแล้วปืนโค้ดก็น่าจะปลอดภัยอยู่ไอ้ฝั่งไหน เดินฝั่งไหนฝั่งนี้เปล่าเดินวนดีกว่าเดินวนมันมาเรากลับเออ เป็นถือว่าเป็น trick อย่างหนึ่งนะฮะจำไปใช้กันได้นะฮะถ้าจำไปใช้ก็จะตายเยอะแบบนี้แหละฮะโอ้ยแล้วใครจะจำไปใช้ล่ะนี่ไงเจอแล้วอ้วเรียบร้อยไงพูดไม่ทันขาดคำตายเลยนะมานั่งดูโอ้โหเอาบางตอมาฟันขาก็อีก ต่อไปนี่มาแล้ว เออเออเอ้ยไปยืนเป็นเป้านิ่งให้มันอีกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่านิ่งอย่านิ่งเกมนี้อย่านิ่งถ้ากูไม่นิ่งมันก็ไม่นิ่งเหมือนกันว่ะยากยาก เออเนี่ยมาเลยพอดีเลย ทำไมมัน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 มั่วอย่างงี้มันมั่วมันมั่วอืมกากกากเลยอย่างงี้กากเลย ยังมึงจะมาชันสูตรศพกูยังไงไออาร์ม ไอ้นี่นี่เผลอไม่ได้เอ้ยนี่เออ โอ้ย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 มันอันนี้มัน reload นานวะ โอ้ยสิบห้าต่อห้าแล้วออกมาก่อนมันวนหรือเปล่าโอ้ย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 กูยังไม่ทันทำอะไรเลยมึงยิงกูอีกแล้วไอไอไอยอนไอไอ ไม่รู้จะสรรหาคำด่าอะไรมาด่ามึงอะ แต่ด่าตัวเองกาก็ว่าได้เออไม่เป็นไรมามามาเอออีกแล้ว สิบเจ็ดแล้วเพื่อนสิบเจ็ดแล้วไปแล้ว โอ้ย อืม มายังอยู่ไหนยายกูรู้นะมึงอยู่ไหนอะ ฮะมึงทำกูมีน้ำหัวหลายรอบแล้วเดินวนมาแบบฝั่งไหนฝั่งไหนเดี๋ยวกูรู้ อืมมามาตรงนี้ วนหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันใครมาใครมายิงโกนี่ซิกแซกตามหลังกล่องนั่นไงมาแล้ว เรียบร้อยเออมันต้องมีสมาธิในการเล่นเออไปเออใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้อ่าเอ้ยเอ้ยมันมาเกิดฝั่งนู้นนี่หว่าหาที่ซุ่มหาที่ซุ่ม ไปซุ่มตรงไหนดีวะเอ้ยขึ้นข้างบนดีกว่าที่ซุ่มของเราที่ดีที่สุด นะฮอฟ เห็นเมื่อไหร่ยิงทันที บอกแล้วอย่าเผลอ เผลอเมื่อไหร่มึงเสร็จกูแน่ มาอย่างมาแล้วนะ เฮ้ยโดนโดนโดนกี่โดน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  อ๋อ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 ยังไงเฮ้ยกูจะตายกูจะตายอ๋อ reload แป๊บนึง มันมาเข้ามาข้างนี้เออระเบิดขว้างไว้ โอ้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 นี่ไง เออเอ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว แหม มันฟันอะไรของมันวะโอ้ย อีกนานไหมอีกนานไหมเออตายตายแล้วเถอะตายตายได้แล้วตายได้แล้วนะสิบแปดต่อเจ็ดแต้มอีกยาวไกลเหลือเกินเหลือเวลากี่นาทีสิบห้านาทีแล้วเอ้ยสิบห้าวิ ก็แพ้ดีแล้วแหละ นะฝีมืออาร์มันเก่งกว่าเราเยอะเลย เรามันยังกากๆอยู่ อีกแต้มหนึ่งอีกแต้มหนึ่งอีกแต้มหนึ่งขออีกแต้มหนึ่งอืม โอเคพอกูแพ้
Red team win.
อีอีใบ